ถึงเวลาที่รอคอยนะครับ และแล้วทีมงานก็ปรับหมวกแชมป์ให้ใช้ใน พี วี พี และ Guild War ได้สักทีนะครับ อ่ะ เรามา test damage กันเลยนะ หมวกแรกชิ้นแรกเนี่ย เราจะใช้ปลาหมึกกระหลัดก่อนนะครับ และจะถอดเป็นมือเปล่านะครับ เพื่อจะทำให้ damage คงที่ ส่วนเป้าหมายเนี่ย จะใส่ของประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ เราลองกันก่อนนะ ฮิตแรกนะ อยู่ที่ สี่ศูนย์สี่สองสาม โอเค เดี๋ยว รอรอบต่อไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยว damage รอบต่อไปเนี่ย จะใช้ เหมือนเดิมก่อนนะ เพื่อ test ให้ดูก่อนว่า เลขมันอะนิ่งเท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวลองเหมือนเดิมเลย อ่ะ สี่ศูนย์สี่สองสาม
แล้วมึงให้กูเข้าเกมแล้วมึงหนีมาห้องล่างนี่นะ
สี่ศูนย์สองแปดสี่ อ่ะ ตัวเลขมันจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่ร้อย นะครับ ทีนี้เรามาลองดู หมวกนี้เนี่ย ถ้าตามคุณสมบัติเนี่ย Attack จะเพิ่ม เอ่อ เท่าไหร่วะ สิบ สิบห้า เป็น ยี่สิบห้า damage อาชูล่าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคตรเดือด แต่ว่าหมวกใบเนี้ยยังไม่ได้ใส่กระหลัด แต่ถ้ารวมคุณสมบัติมันอะแน่นอนว่าต้องแรงกว่าหมวกปลาหมึกอยู่แล้ว ถ้างั้นเรามา test กันเลย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดของอีกทีนึง โอเค ของเหมือนเดิม ต่อย ปั๊บ ว้าว สี่สามแปด แรงกว่าโคตรเยอะเลยนะครับ เนี่ยขนาดมันยังไม่ได้ใส่หมวกกระหลัด เอ้ยยังไม่ได้ใส่การ์ดกระหลัดเลยนะ บอกเลยว่าของดีที่ต้องมีนะครับ สายวอล อ่ะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย รอบ ท้าย ไป ปาบ สี่สองเก้าศูนย์แปด อือหือ จัดว่าเดือด โอเค สรุปนะครับ ก็ตอนนี้หมวกได้ถูกปรับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็บอกได้เลยว่า ถ้ามีงบหน่อยนะครับ แล้วเล่นสายเนี้ย สายหินสี่ สี่ สี่เม็ดนะครับ เซตอาชีพ สี่เม็ด แล้วก็หมวก คอมแบท บวกเจ็ดนะครับ แล้วก็ เท้าเทมเด็ก หูกระหลัด เสื้อ เสื้อพระเขียวบวกเก้า อะไรประมาณเนี้ยครับ รวมๆแล้วอ่ะ จะได้ฟิก ศูนย์จุดแปด ทั้งต่อยเร็ว ต่อยแรง แล้วก็ no delay นะครับ เซตเนี่ยต้องจัดบอกเลย ถ้ามีไอเทมชิ้นไหนอยากให้ Review ก็ลองเสนอเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวหายืมยืมกิวเอาเนี่ยแหละครับ แล้วจะมา Review ให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ